สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมเราถึงต้องมีงานอดิเรกกันด้วยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตนั่นเอง จริงๆแล้วในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเทมได้มีโอกาสดู สัมภาษณ์ YouTube นะครับของคุณพีชชี่เนาะหรือว่าที่ทุกคนอาจจะรู้จักในนามของ Hashtag Stephen Opa นะจากตัววิดีโอสัมภาษณ์นั้นนะครับ พูดถึงการที่ช่วงชีวิตของคุณพีชชี่ช่วงหนึ่งครับในช่วงที่คุณพิชชี่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ทำงานหนักแบบวันชนวันนะครับอาทิตย์ชนอาทิตย์เดือนชนเดือน เหมือนตัวเองเป็นหุ่นยนต์เนาะแค่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำสิ่งนั้นแล้วก็กลับไปนอนครับตื่นขึ้นมาทำสิ่งนั้นแล้วกลับไปนอนเธอรู้สึกว่าตัวเองหายไป มันเป็นแค่ระบบที่ต้องวิ่งเข้าไปทำงานเรื่อยๆอย่างไม่จบไม่สิ้น ซึ่งเธอรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรไม่ปกติแน่ๆเลยนะครับเธอต้องการการช่วยเหลือเธอเลยได้มีโอกาสไปปรึกษาคุณหมอด้านจิตเวชท่านหนึ่งนะครับคุณหมอก็แนะนำกับคุณพิชชี่อย่างตามตรงครับคำแนะนำแรกของคุณหมอก็คือว่า คุณลองไปหางานอดิเรกทำดู สิ่งที่เทมเล่าให้ฟังนี้นะครับมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับชื่อว่า Keep Going จากคุณออสตินคลีออนเนาะคุณออสตินคลีออนเนี่ยถ้าใครรู้จักนะครับเขาเป็นคนที่เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Steal Like an Artist ซึ่งเป็นหนังสือที่พูดถึงการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลงานเนี่ยนะครับซึ่งดังมากๆเนาะ Keep Going เนี่ยเป็นหนังสือเล่มใหม่ของเขานะซึ่งในหนังสือครับคุณออสตินบอกไว้แบบนี้ครับว่า เวลาเราทำงานอดิเรกอะไรสักอย่างหนึ่งได้ดีเนี่ยนะฮะมันจะมีคนรอบตัวเรามากมายเลยครับที่มาบอกเราว่าทำไมคุณไม่ทำมันเป็นงานประจำไปเลยล่ะทำไมคุณไม่เอามันโอ้โหไปสร้างรายได้ไปเปิดร้านเลย นะครับนี่คือคำแนะนำของคนรอบตัวพวกเราแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับงานอดิเรกนะครับกับงานที่มันสร้างรายได้หรือว่างานที่เราทำเป็นงานประจำเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทุกคนคุณพิชชี่บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ครับเธอคิดว่าการสื่อสารเนาะการทำคอนเทนต์เหล่านี้นะครับเป็นงานอดิเรกของเธอแต่ว่าพอเธอเริ่มทำมันอย่างจริงจังนะครับทำเป็นงานเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ได้เนี่ยกลายเป็นว่าเธอได้สูญเสียงานอดิเรกของเธอไปครับมันเลยทำให้ชีวิตของเธอมันไม่ค่อยมีงานอดิเรกแบบที่มันควรจะเป็น นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของงานอดิเรกทุกคนงานอดิเรกครับเปรียบเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้กลับไปอยู่ในจุดที่ได้ทำอะไรที่รู้สึกสบายใจได้มีการพักผ่อนนะครับได้มีโอกาสทำให้ตัวเองได้มีพลังเนาะได้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องมีความคาดหวัง สิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้พวกเราเนี่ยมีพลังแล้วก็เติมไฟให้ตัวเองเพื่อกลับไปทำสิ่งที่มันเป็นงาน สิ่งที่มันเอาไว้ใช้ในการสร้างรายได้ สิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมงานอดิเรกถึงสำคัญครับ ใครที่ปัจจุบันนะครับมีงานอดิเรกอยู่แล้วนั่นนับเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองทิ้งคอมเมนต์กันมาให้ดูหน่อยนะครับว่างานอดิเรกของทุกคนคืออะไร แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีงานอดิเรกนะครับ ลองดูเนาะลองหางานอดิเรกทำดู คุณอาจจะค้นพบความสุขนะครับ ค้นพบมุมสงบในชีวิตของตัวเองก็เป็นไปได้ หรือว่าสำหรับคนที่ได้เปลี่ยนงานอดิเรกไปเป็นงานไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นงานที่เป็นงานหารายได้งานประจำไปเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ หางานอดิเรกของตัวเองเพิ่มเติมด้วย เพื่อให้ตัวเองได้มีความสุขในการลงมือทำในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับคลิปสัมภาษณ์ของคุณพิชชี่นะเป็นคลิปสัมภาษณ์ที่ดีมากๆนะครับเทมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะยังไงใครที่อยากจะดูคลิปสัมภาษณ์ตัวจริงเนี่ยนะครับ ลองไปกดเพื่อติดตามแล้วก็รับชมกันได้ วันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ถ้าใครอยู่บน YouTube เนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ที่เทมจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในทุกอาทิตย์นั่นเองนะครับ วันนี้ไว้ประมาณนี้ครับ สุดท้ายเหมือนเดิมทุกคนขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ